กดให้มันคลายลมบ้างนะครับ โอ้ยนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับชนแล้ว เห็นไหมครับบอกแล้ว <laughs> เผลอแป๊บเดียวเองนะครับรถเบรกไม่ทันชนไปแล้วครับ ไม่รู้หลับในหรือเปล่า ชนไปแล้ว นั่น ลมรั่วเลย พารถเราลมรั่วไปด้วยเลย จุดพักรถ วังน้ำเขียวนะครับ รถบรรทุกต้องเข้าซ้ายนะครับเข้าซ้ายสุดนะครับเพื่อ ไปลงบันทึกชื่อนะครับแล้วก็เวลาที่จะขับลงนะครับชื่อบริษัทด้วยนะครับ เพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเขาจะได้มาเช็ค ใน สมุดบันทึกที่เราลงไว้นะครับ จำเป็นต้องลงทุกคันนะครับแต่บางคันเนี่ยเขาไม่เห็นมีตำรวจเขาก็จะไหลลงไปเลยนะครับไม่จอดลงบันทึก แต่ผมว่าทำให้มันถูกต้องดีกว่านะครับจะได้สบายใจนะครับ โดนมาไม่คุ้มกัน โอเค นี่นะครับสมุดลงเวลา เช็คดูรอบรถอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะตอนลงเขา ดูเสียงลมหางดูยางนะครับมีลมรั่วไหม ประมาณนี้นะครับ ไม่เลย ครับ โอเค ลงร้ายถูกต้องขับรถจะได้สบายใจ เบรกก่อนเอาเขาให้นะครับ โอเคเขาให้เราก็ถอย ชึบ กระแทกแรงไปหน่อย ตรงนี้จะลงประมาณเกียร์2นะครับ ใช้เกียร์2ลงครับ เพราะชันมากนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างชัน แล้วก็ ดึงช็อคเบรกหรือเบรกไอเสียนะครับ เป็นระยะระยะเอาครับ ดึงช็อคเบรกค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เลี้ยงเบรกไปด้วยนะครับ แต่อย่าเลี้ยงเยอะนะครับ เดี๋ยวเบรกจะร้อนจัดนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ขับรถใหญ่ขับเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบ นะครับ รีบแล้วเวลา เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันจะไม่ทันนะครับ อันนี้น้ำหนักลืมบอกน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่ผมบรรทุกมาตอนนี้เป็นแร่นะครับ น้ำหนักประมาณ 48 ตันกว่านะครับ เกือบ 49 ตัน ก็จะค่อนข้างหนักหน่อยครับ ขับรถก็ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องใจร้อนไปเรื่อยๆ ใครจะว่าเราขับช้าก็ปล่อยเขาแซงไปนะครับ ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปรีบตามคันหลังเขานะครับ เขาจี้มาก็ปล่อยเขาไปนะครับ ถ้าเขาเก่งเราก็หาช่องทางแซงได้นะครับ เราไม่ต้องไปรีบ เพราะว่าถ้าเรารีบเนี่ย เราเก่งอ่ะ เดี๋ยวจะไม่รอดนะครับ ไปเรื่อยๆ ใครว่าอ่อนก็ช่างเขานะครับ <laughs> คนเก่งไปหมดแล้วนะครับ ลงข้างทางหมดแล้ว คนเก่งนะ อยู่บนถนนนี่มีแต่คนไม่เก่งนะครับ คนเก่งไปวิ่งอยู่ในรางท่อ นี้รถคันหน้าก็จะค่อนข้างช้าหน่อย น่าจะเป็น ไม่รู้รถ น่าจะเป็นรถเก่านะครับ ถ้าวิ่งช้าขนาดนี้ พาผมล่มหมดด้วยเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องออกขวาแล้วมั้งเนี่ย ไม่ไหว อันตรายเอ้ย เบรก ทำไมเขาวิ่งช้าจังเลย เฮ้ย ทางนี้ช้าไป เปลี่ยนไปเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าคันหน้าเขาน่าจะรถค่อนข้างเก่า เพราะว่าถ้าใช้เกียร์สองเราต้องเลี้ยงเบรกเยอะ เลี้ยงเบรกเยอะ เดี๋ยว ลมเบรกหมด ลมหมด เดี๋ยวซวยอีกเบรกไม่ได้อีกนะ <laughs> รอ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องใจร้อน ผมจะออกขวาแล้วเนี่ย ไม่ใจร้อนเลย ออกขวาดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาช้ามาก เดี๋ยวลมมันไม่อยากเลี้ยงเบรกเยอะ ออกขวาดีกว่า โอเค ตอนนี้ใช้เกียร์3แล้วนะครับ แล้วก็ดึงช็อปเบรกเอาไว้ เบรกไอเสียดึงค้างไว้เลยนะครับ ให้มันอั้นไอเสียไว้นะครับ เราจะได้ใช้เบรกน้อยๆคลายบ้างก็ได้ครับ ให้ไอเสียมันออกบ้างนะครับคลายบ้าง แล้วก็เลี้ยงเบรกไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ลงเขา ไม่ว่ารถเล็กหรือรถใหญ่นะครับ รถเล็กถ้าลงช้าได้ก็ลงช้าครับ เราไม่ต้องไปรีบตามเขานะครับ เอาชีวิตรอดเป็นยอดคนนะครับ <laughs> นะเอาตัวรอดดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงนี่เสียงเบรกไอเสียนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขับรถใหญ่ใจร้อนไม่ได้ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ช้าขนาดนี้ก็เปิดไฟฉุกเฉิน ให้คันหลังรู้ไว้ก็ดีนะครับ กันเอาไว้นะครับเผื่อเขามาเร็วเขานึกว่าข้างหน้ามัน ขับเร็ว แล้วเขาจะเบรกไม่ทันนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินไว้ถ้าเราอยู่คันสุดท้ายอะครับ รถเล็กรถใหญ่นะครับทำเหมือนทำได้ทำนะครับเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยครับถ้าเกิดคันหน้ามันเบรกช้าแล้วเราอยู่คันหลังสุดนะครับ กันเอาไว้ครับคันหลังมาข้างมาเร็วๆเขาไม่รู้นะถ้าเขาเห็นไฟฉุกเฉินเราเนี่ยเขาก็จะได้รู้ไว้ว่าข้างหน้าเนี่ยผิดปกติแล้วเขาจะได้เตรียมเบรกนะครับ เขาปักนะครับ เขาปัก กลับจากหนองคายครับ วันนี้แล่นจากหนองคายมานะครับ ขับไม้สองที่โนนสูงนะครับ ผมขับไม้สองขับสองคนนะครับ เช้านี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ ปกติจะโล่งกว่านี้นะ วันนี้ เวลานี้รถเยอะ แต่พอเราเห็นมีคันหลังมาปิดท้ายแล้วเราก็ปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟขอทางนะครับ ปิดไปเลยครับ ถ้ามีคนมาปิดท้ายแล้ว เราเปิดเพื่อเตือนเขาตอนเขามาเร็วๆเขาจะได้รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันขับช้านะครับเขาจะได้เตรียมเบรกทันนะครับ อ้าว คันนี้ออกไปข้างนอกจะเข้าได้ไหมเนี่ย รถกระบะ ดึงเบรกไอเสียไว้นานก็ปลดบ้างนะครับ ปลดให้มันคลายลมบ้างนะครับ โอ้ยนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับชนแล้ว เห็นไหมครับบอกแล้ว <laughs> เผลอแป๊บเดียวเองนะครับรถเบรกไม่ทันชนไปแล้วครับ ไม่รู้หลับในหรือเปล่า ชนไปแล้ว นั่น หลบรั่วเลย พารถเราลมรั่วไปด้วยเลย ล้อไหนวะล้อหลังมั้ง เดี๋ยวต้องลงไปดูรถละ ล้อหลังหรือล้อหน้าก็ไม่รู้ แหม เอาไปเลยอ่ะ ทำไมไม่เบรกอ่ะ เวรกรรมแท้ รถเราก็ไม่รู้ยางไหนแต่เดี๋ยวดูก่อน ได้ยินเสียงลมเมื่อกี้นี้ ต่อนะครับ ล้อเส้นที่นะ1 2 3 4 5เส้นที่5แตก เดี๋ยวต้องไปหาร้านปะแล้ว ไปเหยียบเหมือนเหยียบเหล็กเขานะครับเหล็กหน้ารถที่เขาชนกัน ว่าหลบแล้วนะครับ ไม่เป็นไรดีไม่ใช่ล้อหน้าโอ้ยนึกว่าล้อหน้าถ้าล้อหน้านี่ยุ่งเลยนะครับขับต่อไม่ได้ ไม่เป็นไรล้อที่5ล้อหลังล้อคู่หลังนะครับ ระยะห่างก็ทิ้งระยะห่างไว้ ไกลๆก็ได้ครับ เพราะเผื่อบางคนนี่จังหวะลงเขาหลับในยังมีเลยนะครับมันรถมันลงช้าๆเนาะ ง่วงหนักๆมาเลยบางคนหลับในมีลืมตารู้สึกตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วไหลไปชนเขาแล้ว เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ไหลช้าอย่างนั้นแต่ดันไปชนเนี่ยผมว่าน่าจะหลับหรือเปล่า อุบัติเหตุเยอะนะครับบนเขาเนี่ยขึ้นลงเขาต้อง ตั้งใจดีบางคนก็เล่นโทรศัพท์นะต้องดูนะครับอย่างผมไม่ได้เล่นนะ <laughs> ผมเสียบไว้นะไม่ได้ถือเล่นนะครับ อย่างบางคนนี่ถือเล่นเลยนะครับถือเล่นกับมือแล้วขับมือเดียวนะครับ เห็นว่ารถลงเขาช้าๆก็ชะล่าใจนะครับ มันน่าเบื่อเนาะลงช้าๆก็เล่นโทรศัพท์ด้วย นะอย่างเมื่อกี้นะครับอย่างเคสเมื่อกี้น่าจะใช่นะผมคิดว่านี่นะครับเขามาจอดเคลียร์กันแล้วเนี่ยบริษัทเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอ้ตาย ไม่รู้เล่นโทรศัพท์หรือหลับในแต่ผมคิดว่านะน่าจะเล่นโทรศัพท์ถ้าเบรกนะคงไม่ใช่กระจกหน้าหลุดหมดเลย โอ้ตายแล้ว พาเรายางแตกไปด้วยเลย เดี๋ยว ลงไปด้านล่างนะ ต้องหาร้านปะยางแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ขับลงเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยชันแล้วครับก็ลงเกียร์3ไปเรื่อยเลยครับ ลงเกียร์3ไปเรื่อยเลยนะครับ งั้นเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขับรถก่อนไปหาร้านปะยางก่อน สวัสดีครับ